เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เราก็จะพามันดูโทรศัพท์ของผมกันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะก็มาหาอะไรนู่นนี่นั่นทำนั่นแหละนะนี่เป็นโปรแกรมตัดต่อของผมนะก็เป็น KineMaster กับแอป CapCut นะฮะ ก็แค่สองอย่างที่เอาไว้ตัดคลิปนะฮะแต่ไม่ค่อยได้ตัด นะ โอเค เราจะมาทำอะไรสักอย่างกันนะ แล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูรูป ที่ผมวาดขึ้นมานะ เป็นรูป ตัวละครมาสคอตทั้งหมดของผมนะ นี่คนน่ารักหรือ ดูเงาดิผมลงแสงเงาด้วย น่ารักปะล่ะ น่ารักใช่ไหม เดี๋ยวผมแจกเดี๋ยวนี้ผมอาจจะแจกให้นะฮะ เพราะว่า เผื่อมีคนอยากได้นะ ถ้าใครอยากได้นะผมไม่รู้จะแจกยังไงก็ นั่นแหละ นะฮะ แต่คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากแล้วผ่านมาดูรูป เรามาดูอันนี้กันดีกว่า ไลน์แป๊บหนึ่งไม่ดีกว่า โอเค เรามาดู Discord กันดีกว่า มันมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มี นี่ดิสผมนะ ก็ไม่มีคนข้างไม่มีใคร ไม่ค่อยมีใครเข้ามา พิมพ์แชทในแชทในกลุ่มผมนะครับ ก็ เฮ้ยผมลืมตั้งอันนี้เป็น SFW เว้ยในช่องนี้ แก้ไขช่องแป๊บ โอเค เรียบร้อยนะ ก็ลองมาดูนู่นนี่นั่นมันก็ไม่มีให้อะไรให้ดูหรอกนะ นี่เป็นโปรแกรมทำแอนิเมชันของผมนะ มี อันนี้ทำไป <laughs> อันนี้ไร้สาระมาก อันนี้ก็เป็น ตัวมาสคอตผมที่มีแขนนะฮะอันนี้ก็เป็นแอนิเมชัน blah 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 หลายอันนะ แอนิเมชันก็ไม่ค่อยเยอะหรอกนะ ไม่ค่อยได้ทำขี้เกียจ สุดไอวิทเพนน่ะเหรอ ผมไม่ให้ดูแกลเลอรี่ของผมดีกว่ามันมีภาพ นั่นแหละ นะฮะ มันไม่มีอะไรให้ดูหรอกนะฮะมันไม่ค่อยมีอะไรให้ดูหรอกทุกคน นะ ทวิตเตอร์ Audio Lab อันนี้ผมเอาไว้นั่น เอาไว้ นี่ เอาไว้เปลี่ยนเสียงนะนี่ เนี่ยตัวเปลี่ยนเสียงนะ โอเคเราก็ อันนี้ จำได้ <laughs> ปั่นจริง
All my friends are toxic.
มันก็จะแบบนี้นะครับ
Always negative.
นั่นก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าใครอยากเปลี่ยนเสียงนะฮะ Audio Lab ฮะ แอปนี้เลย แนะนำอยู่ อันนี้มีตัดแต่งเสียง มี mix เสียง มีรวมเสียง โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย โคตรเยอะเลยถ้าใครอยากเปลี่ยนตัว ถ้าใครอยากทำแบบผมนะเมื่อกี้นะให้ทุกคนโหลดแอป Audio Lab มา มันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมให้ทุกคนหน้าเลื่อนลงมา แล้วก็เลื่อนตรงนี้ ตัวเปลี่ยนเสียงเนี่ยเลือกกดเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วนะแล้วก็ให้เรากดไปตรงนี้นะฮะตรงนี้ กดเสร็จแล้วก็เลือกไฟล์วิดีโอเสียงหรืออะไรก็ตามได้เลย แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะก็ วิดีโอเปลี่ยนเสียง speech text นี่อะไรสักอย่างนี่โอเคไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยอะไรวะ โอ้เสียง8D เฮ้ยมีตัดแต่งวิดีโอด้วยว่ะ ว้าว คลิกเพื่อเปิดกล้อง ไม่อ๋อโปรเหรอเสียง 8D นี่เป็นยังไง ก็แค่นี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะ โอเคนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไม่ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้ นะฮะก็ส่วนใครที่อยากได้ไอ้รูปที่ผมบอกไปนะเดี๋ยวรูปอยู่นี่ฮะเดี๋ยวผมเอามาใส่ให้นะ รูปอยู่นี่ฮะถ้าใครอยากได้นะก็กดแคปไปแล้วก็ตัดไป